แจ้งข่าวดีและดีมากเลยค่ะคุณผู้ชม คนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ตอนนี้ครม.ไม่ได้โละในส่วนของคนเก่าที่ถือบัตรคนจนยังคงได้รับสิทธิ์ทุกคนทั่วประเทศค่ะ และยังคงจ่ายเงินเหมือนเดิมตามปกติเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ คนที่รับเพิ่มคือกลุ่มที่ตกหล่นทั่วประเทศค่ะ เตรียมความพร้อมลงทะเบียนรับสิทธิ์รับเงินเยียวยาจากทางรัฐบาล แล้วก็แจกเงินเพิ่มเติมเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่ คนใหม่ทั้งหมดที่อยู่ในส่วนของกลุ่มที่ตกหล่นยินดีด้วยเตรียมลงทะเบียนค่ะ ส่วนคนเก่ายังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมตามปกตินะคะ คุณผู้ชมรับสิทธิ์นู่นยาวไปเลยค่ะ จนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องราวข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้ และที่สำคัญยังคงได้รับสิทธิ์รับเงินเพิ่มเติมเข้าไปในบัตรอีกมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารข่าวดีสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพี่น้องประชาชนทุกท่านต้องบอกว่าตอนนี้ครม.เปหนักมากให้กับพี่น้องที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ต้องบอกว่ารายเก่ายินดีด้วยนะคะ ตอนนี้ครม.ยังคงอนุมัติงบในการจ่ายเงินไปจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ และถ้าหากตามที่ได้อนุมัติไปนะคะ ไม่น่าจะมีการลงทะเบียนในส่วนของบัตรคนจนที่เป็นรายเก่าทั้งหมด น่าจะให้สิทธิ์ไปทั้งหมดเลยค่ะ สิบห้าจุดหกห้า ล้านคนนะคะ แต่ยังไงก็ต้องมาลุ้นว่าตุลาคมนี้จะสรุปเงื่อนไขออกมาอย่างไร แต่ที่แน่ๆค่ะ อนุมัติงบในส่วนของรายเก่าทั้งหมดให้เรียบร้อย และเตรียมจ่ายเงินในวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะ ตั้งแต่เงินโครงการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สองร้อยถึงสามร้อย บาท ค่าเดินทางเหมือนเดิม ค่าแก๊สหุงต้มเหมือนเดิมค่ะ และนอกจากนั้นยังคงสามารถโอนเงินและเติมเข้าไปในบัตรในส่วนของโครงการเพิ่มกำลังซื้อเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม ส่วนการรับเพิ่มน่าจะมีการรับเพิ่มทั่วประเทศ เรียกว่ากลุ่มตกหล่นน่าจะรับในส่วนของกลุ่มผู้มีรายได้น้อยกลุ่มนี้นะคะ เข้ามาสู่ในระบบของสวัสดิการแห่งรัฐ นั่นก็คือสามารถถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้นะคะ ส่วนวันและเวลาในการลงทะเบียนกลุ่มที่ตกหล่นใครที่ยังคงไม่ได้รับสิทธิ์ ใครที่ยังคงไม่ได้รับบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เตรียมความพร้อมลงทะเบียนค่ะ ปกตินะคะจะลงทะเบียนผ่านทางธนาคารกรุงไทยนะคะ ธนาคารธกส ธนาคารออมสิน แต่ไม่แน่ว่าอาจจะสรุปออกมาเป็นการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์หรือไม่ก็ต้องรอติดตามข้อมูลข่าวสารอีกครั้งหนึ่งค่ะ และนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชม ครม.ยังได้มีการเคาะในส่วนของค่าน้ำแล้วก็ค่าไฟฟ้าค่ะ จากเดิม หนึ่งร้อย ถึง สองร้อยสามสิบ บาทนะคะ ถ้าค่าน้ำก็คือ หนึ่งร้อย ค่าไฟฟ้าก็คือ สองร้อยสามสิบ บาท แต่ถ้าหากมีการปรับเกณฑ์ใหม่ก็คือค่าน้ำยังคงเป็น หนึ่งร้อย บาทเหมือนเดิม แต่ว่าค่าไฟเนี่ยไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทนั่นเองค่ะ และอีกเรื่องนึงก็คือในส่วนของคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ในกลุ่มผู้พิการ ครม.อนุมัติในส่วนของการจ่ายเงินให้กับกลุ่มผู้พิการที่ถือบัตรคนจนเพิ่มไปอีกนะคะ ตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงเดือนกันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า เลยค่ะคุณผู้ชม ก็สามารถรับเงินได้นะคะ ในวันที่ สิบ ตุลาคมนี้ แปดร้อย บาทเข้าบัญชีค่ะ อีก สองร้อย บาทวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม โอนตรงเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกดเป็นเงินสดใช้ได้ ก็ยินดีด้วยนะคะคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้ครม.ก็เปย์หนักมาก ข้องบออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้ทั้งรายเก่าได้ใช้ต่อจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็มีการเพิ่มวงเงินค่าน้ำค่าไฟเพิ่ม แล้วก็ต่ออายุในส่วนของบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ แล้วก็ยังรับเพิ่มในส่วนของกลุ่มที่ตกหล่นเข้ามาลงทะเบียนใหม่ คาดว่าจะสรุปเงื่อนไขในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากค่ะ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้นะคะ เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ